ที่ Central Retail เรามีความหลากหลายอยู่ในทุกแง่มุม ไม่ว่าจะเป็น สิบห้า กลุ่มธุรกิจ retail ที่นำเสนอสินค้าคุณภาพด้วยแพลตฟอร์มทางด้าน Omni-Channel และบริการที่ครอบคลุมทุกความต้องการที่แตกต่างของกลุ่มลูกค้าที่หลากหลาย เราจึงปลูกฝังให้เพื่อนพนักงานของเรามี mindset ที่เห็นความสำคัญของเรื่อง diversity and inclusion ซึ่งไม่จำกัดแค่เพียงเรื่องความแตกต่างทางเพศเท่านั้น เนื่องในโอกาสวันสตรีสากล ในฐานะ Chief People Officer ดิฉันขอให้ผู้หญิงเรารวมพลังสนับสนุนซึ่งกันและกัน โอบรับทุกความแตกต่าง และเสริมความแข็งแกร่ง ด้วยความสามารถและมุมมองที่หลากหลาย ให้ผู้หญิงได้มีโอกาสแสดงถึงความสามารถและความเป็นผู้นำ ซึ่งไม่เพียงแต่จะยกระดับสถานที่ทำงานของเราเท่านั้น แต่ยังจะสร้างความประทับใจและประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้นให้กับลูกค้าอีกด้วย ด้วยการให้โอกาสผู้หญิงและบุคลากรที่มีความสามารถทุกคนได้เติบโตและก้าวหน้าไปกับองค์กร สร้าง A Great Place to Work ที่เป็นแบบอย่างในการเสริมสร้างศักยภาพของเพื่อนพนักงานทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน
การเป็นผู้นำที่ดีคือการสร้างแรงบันดาลใจ เปิดรับความแตกต่างให้ทุกคนกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง
เรามีความตั้งใจที่จะส่งเสริมความก้าวหน้าของบุคลากรจากหลากหลาย background หล่อเลี้ยงศักยภาพที่แตกต่าง และสร้างทีมผู้นำในอนาคตที่แข็งแกร่งด้วยมุมมองรอบด้าน
ความหลากหลายก่อให้เกิดความสร้างสรรค์ ดังนั้นเสียงของพนักงานทุกเสียงสำคัญมากๆนะคะ
ไอเดียใหม่ๆ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีมุมมองที่แตกต่าง มาร่วมผสานความต่างสู่ความสร้างสรรค์และเติบโตด้วยกันนะคะ
เราเปิดโอกาสให้กับทุกคนอย่างเท่าเทียม เพราะเชื่อมั่นว่าความสามารถและมุมมองที่หลากหลาย จะเพิ่มศักยภาพให้องค์กรได้มากที่สุด
ความแตกต่างของบุคลากรที่เรามีคือสิ่งสำคัญที่ทำให้ทีมงานของเราแข็งแกร่ง ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาการเรียนรู้ในความแตกต่าง และการประสบความสำเร็จร่วมกัน
Central Retail Academy มีหลักสูตรที่ครอบคลุมความต้องการที่หลากหลายของเพื่อนพนักงาน ให้ทุกคนสามารถเข้าถึงทรัพยากรในการพัฒนาและเติบโตไปกับองค์กรได้อย่างเท่าเทียมกัน
เรามาร่วมกันสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยให้คนทุกเพศทุกวัย ให้กล้าแสดงออก
ในองค์กรที่มีความหลากหลายและปฏิบัติต่อพนักงานอย่างเท่าเทียม พนักงานจะมั่นใจได้ว่าพวกเขาจะสามารถแสดงศักยภาพของตนได้อย่างไร้ขีดจำกัด เพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืน
เราส่งเสริมวัฒนธรรมการชื่นชมและขอบคุณซึ่งกันและกัน เพราะทุกคนคือคนสำคัญของทีม
ความเท่าเทียมไม่ใช่แค่สิทธิ์ แต่เป็นพลังที่ทำให้โลกของเราสวยงาม